เพราะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธองค์จึงยกให้สงฆ์ เป็นใหญ่ และมอบให้พุทธบริษัทสี่ อย่าปล่อยปละละเลยทิ้งให้พระอย่างเดียวนะศาสนา พุทธเจ้ามอบให้พุทธบริษัทสี่นะ มีใครบ้างอ่ะพุทธบริษัทสี่ <laughs> เอามีบริษัทอะไรบ้างเนี่ย บริษัทสี่เนี่ย ภิกษุบริษัท ภิกษุณีบริษัท อุบาสกบริษัท อุบาสิกาบริษัท สี่ ภิกษุคือพระ ภิกษุณีนี่คือพระผู้หญิง สมัยก่อนมีพระผู้หญิงเนี่ย อุบาสก คือโยมผู้ชายที่ นับถือพระพุทธเจ้า ผู้ชายนอกนั้นไม่นับว่าเป็นบริษัทนะไม่นับถือพระพุทธเจ้าไม่นับถือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ อุบาสิกา กับโยมผู้หญิง เนี่ยพวกรับรอง อย่างมั่นคง เป็นที่ตั้งของพุทธศาสนาสี่เสาหลัก ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา สมมติว่าบ้านสี่เสาเนี่ยเอาสี่เสาเนี่ย รับบ้านหลังนี้ไว้ เราจะไปบอกว่าเสาไหนเบาเสาไหนหนัก เสาไหนรับมากกว่ากัน เพราะมันสี่เสา อยู่สี่มุมเนี่ย แต่ไปว่าเสานี้โอ้ยหนักหนักมันหนักเสานี้ไม่ได้ <laughs> มันต้องฐานเท่ากันรับเท่ากันน้ำหนัก ถ่ายลงในสี่เสาเท่ากัน เพราะนั้นเมื่อเจริญพุทธบริษัทก็ต้องเจริญทั้งสี่เสา นั่นนะ พวกเรานี่เป็นเสาหลักของพุทธศาสนานะ จะทำอะไรขาดไม่ได้ทั้งสี่ พุทธบริษัท แล้วทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสมา ไม่มีบุคคลใดผู้ใดจะทำให้ ศาสนาเสื่อม นอกจากพุทธบริษัททั้งสี่ทำให้เสื่อม ไม่ได้ไปหมายคริสต์ไปหมายอิสลามมาทำให้เราเสื่อมนะ นอกจากพุทธบริษัทจะทำให้ศาสนาเสื่อม ถ้าเราตั้งมั่นหนักแน่นเนี่ยมันจะเสื่อมจังใดเนี่ย เราไม่เสื่อมนะ ดูใจเราเนี่ย 2,500-600 ปีเราเสื่อมไหมใจของเราเสื่อมไหม มันไม่เสื่อมนะ ใครจะมาทำอะไรเราก็ไม่เสื่อมนะ เขาจะมาโจมตีนู่นนั่นนี่ อะไรเราก็ไม่เสื่อมจาก ศรัทธาในศาสนาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ที่เราเสื่อมเนี่ยเพราะ พระทำอะไรบ้างอ่ะ เอาพวกเดียวกันน่าทำให้เสื่อมนะ คนอื่นมาสมมติว่าคนอื่นมาฆ่าหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหยิ่งศรัทธายิ่ง ห่วงใย ไปทำท่านทำไมพวกเราเนี่ยยิ่งลุกฮือพลังจิตขึ้น แต่ถ้าหลวงพ่อทำไม่ดีฆ่าตัวเองเนี่ย พวกโยมก็จะเบื่อหน่ายหมดเลย สมมติว่าผู้อื่นลัทธิอื่นมาทำลายหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหพวกเราเนี่ยเดือดร้อน ขนขวายช่วยเหลือ เรียกว่า จับมือกันแน่นเพื่อจะต่อต้าน ในสิ่งนั้นๆที่เป็นเวรเป็นภัยกับศาสนา กับครูบาอาจารย์ แต่ถ้าครูบาอาจารย์ทำเสื่อมเองล่ะทีนี้ เฮ้ย <laughs> นั่นน่ะ พวกเราเนี่ยทำเราเองเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ไม่มีผู้ใดในโลก จะทำให้ศาสนาเสื่อม นอกจากพุทธบริษัท ในพุทธบริษัทสี่เนี่ย มันสี่เสาสี่เท้าเสมอกันแต่ว่าใครออกก่อน ภิกษุบริษัท ภิกษุณีแน่ออกก่อนแน่ พระธรรมเหลวแหลกแหวกแนว โยมสิอยู่ได้จังใด เพราะ ออกหน้านั่นเนี่ย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะ เอาไปเอามาอุบาสกนี่ยังออกหน้าอุบาสิกานะแต่ว่ามันนำหลังเดี๋ยวนี้ <laughs> นำหลังผู้หญิงเดี๋ยวนี้จะว่าไง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นั่นน่ะ แล้วจะให้พระเนี่ยไปทำยังไงไปตามหลังโยมเหรอ ไปเห็ดน้ำโยมเหรอ เนี่ย รถเครื่องยนต์กลไกดีอะไรดีหมดอ่ะมันไปน้ำหยังเอา ไปถูกทางเพราะอะไรนะ เพราะพวงมาลัยเพราะล้อหน้า แต่ถ้าบ่มีล้อหลังจะไปได้บ่ <laughs> ล้อหลังเป็นตัวโน้น ล้อหน้านี่มันจะขับเคลื่อนไปตามเลนตามทาง นะ โอ้ภิกษุเนี่ยเป็นล้อหน้าได้เลยเนี่ย บัดล้อหน้าเป็นยังไง หากินเหล้าเมาปุ๊บเดี๋ยว พวกนี้ก็ว่าเออแต่กูเป็นโยมก็ยังบ่กินอยู่เนี่ย แน่บอกล้อหลังมันประท้วงที่มันเนี่ย <laughs> บอกล้อหลังมันยังบ่อยากไปน้ำแล้วบัดนี้โอ้ย อีหยังมาเนี่ยโจมตีกันแล้วบัดเนี่ย ซัดกันแล้วบัดนี้ ผลสุดท้าย สี่ล้อนี่จะเป็นไม่วิ่งตามกัน วิ่งไปวิ่งมัน <laughs> เผาขาดแล้วบัดนี้ศาสนาตกแล้วบัดนี้ นั่นน่ะ